ก็คนที่ไม่ได้ใช้บริการนะครับ
ในเขตโรงพยาบาลมันก็แค่ตรงข้างหน้าเองนะเขาไปจอดกับฝั่งนู้น
ก็ข้างหน้าตรงที่จอด
ตรงนั้นด้วยครับ
ตรงนั้นก็คือบริเวณโรงพยาบาล
และหลังโรงพยาบาลล่ะหลังสุดที่ผมขับรถวนไปถนนตู้ปลาอย่างเงี้ย
ก่อนนะหมอหมอน้อยนะดูให้ก่อนดูให้ก่อนหมอน่าจะไม่ไหว
ผมอยู่โรงพยาบาลให้
ห้าหนึ่งบ้าน เจ เค นะครับ
ฮัลโหลมีใครอยู่ในวอลมั้งไหม
ครับ
เลยเลยที่ทอยอ่ะทอย
ลุงบุญส่งไม่มีบัตรนะอยู่ในโรงพยาบาล
ไอ้เซิร์ฟรถกูมาร
เดี๋ยวอมันอยู่นะ
เบิ่ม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 
เอา
เอารถกูมาเก้าเจ็ด
เซิร์ฟโดนถ่ายรถคืนแล้ว
เรียบร้อยความฝันผมจบลงแล้วผมกำลังบอกเลยว่า
พูดเมื่อกี้เลยสุลต่านเนี่ยอะไรนะ
ทรงผมกำลังมาเลยอ่ะ
กำลังสุลต่าน
เรียกรถมึงอะไรอ่ะ
เค ไอ เอ เจ็ด เค ไอ เอ อะไรก็ไม่รู้อ่ะกลับมาอยู่กับโลกความจริงแบบพี่ตีรักวงการสุลต่าน
เก็บรถแล้วมากับกู
เรื่องนู้นนี่เอาเราไปก่อนที่
แต่แต่ชีวิตจริงคันคันคันที่มึงขับแพงกว่าคันนี้อีกนะสีฟ้านี่อีกนะ
อะไรอะไรแท็กทำแท้คันเนี้ย
เย็ดเย็ดยกล้อเลยเย็ดยกล้อผมขวัญ
อ่อนก็คืออ่อนกระจอกก็คือกระจอก
ทุกวัน
ยกทุกวันเย็ดเย็ด
ที่เรามีที่เซิร์ฟมันขึ้นคันนี้ดิ
เคสที่ไม่มีบัตร
อ้าวแล้วไหนบอกลุงให้เอาขับ
เป็นรอบนอกอ้อมมาได้เลย
อะไรมาเนี่ย
สรุปเมื่อกี้อุ้มได้ปะตี
โก้โชว์คนในเมืองมา
โอ้อุ้มได้แต่มันแย่ง
ใช่มันแย่ง
หมายถึงว่ามันมันมันถือว่าอยู่นอกเขต
นอกแล้วนอกแล้วนอกแล้วนอก safe zone
ได้ถ้าข้ามถนนมาเนี่ยอุ้มได้เลยกูถึงบอกอย่าให้มันไปถึงตู้ปลา
เมื่อกี้ไม่เราอุ้มช้าจังวะ
นั่นน่ะดิกูต้องไปขอให้อ่ะ
ไอคนลงมามีจุกกับมาดีเมื่อกี้
มันกระโดด
ถ้าเร็วกว่านี้ก็ขึ้นรถได้เลยนะเมื่อกี้
ลง
ไอเด็กขี้ไง
เอาหายเหรอลุง
ฟ้องดีฟ้องดีเฮียเด็ก
ตำรวจใหญ่เลย
พูดเฟกอัพกระจอกก็คือกระจอกอยู่เยอะอยู่เยอะ
เออคนเยอะอะเต็มกราฟอะลุง
เอาเพื่อนเรามาอีกอะเยอะเยอะจัดต้องเอามาอีก
ถ้าเราโดนทางแก๊งมันโดนเป็นหูลายหัวเปล่าลุง
ต้องเอามาอีก
แค่แก๊ง
ไอ้เหี้ยแม่งเยอะ
มันชนรถลุงไปนู่นแล้ว
เอาเอา
เออ
ใครชนวะ
ไอตี
มันฝั่งมัน อะไร โคตรตีนดีจังนะ
ส่งซีเข้าให้แล้วนะ
หมายถึงมัน
กลัวพอออกมาแล้ว
มึงอะ
อ๋อ
ไม่ใช่มันมันมันพูดจากูส้นตีน
ขึ้นมาจ๊ะ
ครับอ้าวมันไม่เข้าแบบเด้งเข้าไปเลยอะ
มันแก้แล้วเหรอ
ไม่มันแก้ไม่ได้ดิ
เบิ่มเบิ่ม
ไหนรถเพิ่งมันวะ
เห็นไม่เห็นบ่มันตะโกน
หน้าสอนอได้ไงสัตว์
ไอ้เห็น
มึงรู้ทำตอนนี้มึงอยู่ไหนเนี่ย
อ้าวชัดละ
แล้วแล้ว
ดีครับลุง
คันเทาด้วยลุงแท็กคันเทาด้วยคันเทาคันเทาในสุดเออคันขาวด้วยโอเคโอเคแล้วนี่ข้างหน้านี่ลุงข้างหน้า
แต่ในรถอีก
อาจจะสลบ
นี่คันนี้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 หน้าวะเนี่ย
คือแล้วเขายิงล้ออยู่เราทำอะไรได้ปะ
ใช่ทำอะไรอ่ะ
ดูยิงล้อ
ฟ้องจริงนะไอ้เหี้ยตลอด
ล้อรถใครก็ไม่รู้อะ
หมอหมอหมอ
ฟ้องเลยเหรอ
ที่ชอบฟ้อง
หมอหรือตลอด
ไม่ตลอดตลอดฟ้อง
อยู่ใช่เหรอ
ไอ้คนที่อยู่บนรถน่ะฟ้อง
เรามาซ่อมคุกอยู่ไหมเหรอ
ไม่รู้
เอาแป๊บนึงแล้วกัน
ประตูคุกอยู่เรามาซ่อมประตูคุกอยู่
ปลอดภัยดีครับเราออกวัดเข้าประตูคุกกัน
ไม่
เคสอยู่ในบ้าน
ในบ้านธนาคาร
เจ เค เขาอยู่นี่เยอะนะ
ระวังได้เฝ้าระวังได้
ฟ้องมันฟ้องไม่หยุดมันฟ้องไม่หยุดดูดี
ฟ้องไม่หยุดไม่เลิกไอ้
เด็กที่ฟ้องแล้วเนี่ยจับดีถูทีดีมั้ง
สี่ห้าหกคันเจ็ดคัน
ดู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 
รถดิพี่ปิดไฟรถดิพี่
ใส่ไฟด้วยแล้วอยู่กันแค่สี่คัน
ชั้นสองวิ่งพื้นบ้านชิ้นชั้นสาม
ระเบิดไปไหนแล้ววะไอ้แจ็คก็หายไปเลย
ไอ้ครูไม่เหรอเห็นลุงบอกเกมช่วยไม่ได้
ไม่ไม่แจ็คไปช่วยแล้วช่วยแล้วลูฟี่อีกแล้วมึงเห็นลูฟี่ปะบอกฟังลูฟี่อะลุงมึงเห็นลูฟี่ปะหน้าโรงพยาบาลอะ
ไหนวะ
มังกี้ดีลูฟี่นะหน้าหน้าหน้าโรงพยาบาลอะตรงตู้ เอ ที เอ็ม อะ
โอ้พี่กดอยู่
กด เอ ที เอ็ม อยู่ ฉันจะเป็นราชาจรัสให้ได้เลย
ซ่อมเสร็จแล้วบอกนะล็อกรออยู่นะ
แต่เขาชุบตุบตับ
เมื่อไหร่จะออกมาเนี่ยเมื่อไหร่จะออกมาเมื่อไหร่จะไล่อะครับ
ออกแล้วออกมาแล้วออกมาแล้ว
ขอชุบมาสู้กันนะพี่ดูดิ
แต่มันส่งคันไหนดูด้วยนะ
เนี่ยในบ้าน
ใช่ครับต้องดูดีๆเลย
เดี๋ยวโก้เร็ว
แจ็คกี้ขึ้น อาร์ ห้าสิบ
มันอาจจะเอามันอาจจะเอาหน้ากากออกก็ได้แล้วมันก็
แต่เขาก็อยู่ในนั้นนานเนาะ
ใครยิงยางผมนี่
รอเขาคราฟยาสิบอันเล่น
ตำรวจตำรวจ
ตำรวจก็ไล่ยิงอยู่
ตำรวจไล่ยิง
ก็มันไส้
ไปเลยคันนั้นอ่ะ
ไปทำอะไรเขาโกรธเกลียดหรือเปล่า
ไม่ได้ทำครับ
ใช่
ผมขอไปดูมาใกล้ๆดีกว่านะไม่งั้นมันอาจจะคาดเคลื่อน
เหล็กสามรอบแล้ว
แล้วมั้ง อาร์ ห้าสิบอะไม่ได้อยู่ในบ้าน
อยู่รู้เหล็กแล้วอยู่รู้เหล็กแล้วของรู้เหล็ก
มาแล้วมาแล้วมาเยอะแล้ว
มาแล้ว
ทยอยออกมาเยอะละ
บ้านหลังบ้านออกเหมือนนี้ออกเอ้ยไม่ใช่
ลุงครับตึกลุง
อย่าให้หลุดอย่าเพิ่งหลุดนะฮออยู่ไหนอ่ะ
ห้าหนึ่งกลายเป็นศพแล้วนะ
ตัวไหนวะดูไม่ออกวะ
กูก็ดูไม่ออก
ยังไม่มานั่นน่ะในโรงพยาบาล
ลุงเพิ่งตกไปไหนอะพี่ผมเข้าไปข้างในไม่มี
น่าอยู่บนดาดฟ้า
ผมเราไปเช็คเอาไป
เหลือประตูนึง
โอเคโอเคใช่ไหม
ขึ้นไปข้างบนแล้วโดดออกข้างหลัง
ตายแล้วมึงโดดอยู่ข้างหลังอะ
บ้าน
ชุบกันไงลุง
มีคนอยู่นะพี่
เม้งแท็กแล้วใช่ไหมพี่ในบ้าน
จะลงทุนยอมตายเหรอไอสัตว์
ไม่ได้แท็กเดียโก้มันปรับนี่อยู่ภาพมันกระตุกจัดเลยมันปรับอยู่เขามาดักอยู่หน้าโรงพยาบาลเนี่ยตำรวจมาดูหน่อยก็ได้นะนะในโรงพยาบาลน่ะ
ดูพี่ผมอยู่ในโรงพยาบาลเนี่ย
เจ เค กับนี่เพียบ
อยู่กับคาสิโนบ้านหัวใจทางต่อบ้านหัวใจกับตลาดคาสิโน
พี่หมอหน้าโรงพยาบาลไม่ไม่เหลือใครวิ่งเคสเลยเหรอพี่
สามคนน่ะไม่รู้ลองคุยกันเองพี่อยู่พี่อยู่ในเนี่ยพี่รอเดียโก้อยู่พี่ขึ้นฮอวอบอกดิบาสสั่งดิ
รถดับ
คุกอยู่พี่แป๊บนึงนะ
อะไร
รถดับ
เออเออเกี้ยลุงควันขึ้นอ่ะไม่เป็นไรอ่ะ
ไม่ พยายามบูทบูทบูทรถ
บูทรถยังไงอ่ะ ลุงรถลุงมีในตัดด้วยเหรอ
เปล่าจะบูทรถเฉย
ๆอ่ะแล้วมันมันฟันมันขึ้นแบบปุ๊บขึ้นมาเลยอย่างเงี้ย
เด็กบูท
ผมนึกว่าป้าผมวะ
เด็กบูท
เฮ้ย
มันมีเคสอะวาง
เก่งว่ะ
กูไม่เคยเห็นหน้าจริงๆกูไม่เคยเห็นหน้าจริงๆ
ว่าไหวปะ
แท็กด
ใช่ไหมแท็กดำใช่ปะ
มันซ่อมรถแล้วมันซ่อมรถแล้วยิงล้อหน่อย
เขาจะออกหน้าบ้าน
ค่อยยิงปล่อยมันต้องปล่อยมันพี่นะมันจะไม่ได้เยอะนี่
เฮ้ย
ลุงบุญส่งอยู่ไหนอะ
กลับบ้านก่อน
ไม่รู้เหมือนกัน
มีปะ
ไม่ปล่อยปล่อยเชิงปล่อยเชิงไหมปล่อยปล่อยปล่อยไปซื้อไปก่อน
ถ้าเกิดออกมาแล้วอย่าเพิ่งรีบยิงนะ
เออไม่เห็นหน้ามันมาแล้วว่าลุงส่ง
พี่เบ้งโรงพยาบาลเป็นล้านเลยพี่เบ้ง
อย่าให้มันได้หายใจ อย่าให้มันได้หายใจ
บอกหมอประกาศได้ปะเนี่ย
ครับลุงอย่าก่อความวุ่นวายครับลุง
วุ่นวายใครอะครับ
ลุงยิงปืนนะเมื่อกี้เนี่ย
เอ็งเควไม่อยากหัวหมอเหรอครับ
ฮัลโหลตำรวจตรงนี้ไล่อะไรกันอ่ะตรง
กระสุนปริศนาหรือเปล่ามันมาจากไหน
พี่แท็กให้หน่อย
ตึกแดงครับ
อยู่ข้างในนะรอรอ
หมอมองทันได้หรอปืนไวขนาดนั้นนะ
หายไปทาง
มึงขึ้นไปดูดิมึงขึ้นไปดูข้างบนน่ะ
ไปทางอ่าเลี้ยว
ดูแล้วมาดีดูแล้วไม่เจอ
ไปตรงถังขยะ
เติมน้ำมัน
จริง
หายไปไหนได้อะกระโดดลงเหรอกระโดดลงก็หนีไปได้แล้วมั้งถ้ากระโดดลงมันได้แต่ทางนี้ทางเดียวอะ
โอ้ยจำนวนคนเขาล่อยหล่อมาก
ไปทางอ่าสุสานสุสานซ้ายลงไปทางปั๊ม
เจอไหม
ไม่ไม่ไม่ออกมาจากโรงพยาบาลเลยอะ
อยู่ข้างในเหรอ
งงมากเลย ใช่อยู่ข้างใน
อ่าหน้าตึกลุง
พวกไล่ล่า
โอเค
ไล่ล่าไอ้เหี้ย
ได้พี่ได้ได้
อ่าไปทางสารเยาวราช
ไม่ได้หรอกล็อกตลอดไอ้เหี้ยไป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 
ไม่มีทางกระโดดลงไปได้เว้ยเซิร์กตายตายอย่างเดียว
ใช่ตายอย่างเดียวแล้วก็ให้เพื่อนชุบไง
ใช่
แต่ตอนแรกอาวุธก็คุ้มอยู่
บัก
น่าจะแลกอาวุธอะ
มันไม่ได้อยู่ข้างในเหรอ
รอเช็คประตูให้ครับ
<laughs> ลุกไหนเดี๋ยวตรงเนี้ย
ครับพี่ครับลุง ไดมอนเฮดครับลุง
ลุกลุก อันนี้ไดมอนเฮดด้วยปะ
อันนั้นใครไม่รู้ครับลุงต้องทองถามหมอ
ลุกลุก
ไม่ลุก
ไอ้โนม
ฮัลโหลเอ้ยนี่ใครอ่ะ
เห็นลุงบุญส่งปะ อะไรนะ
เย็นครับเย็นครับ
อะไรนะ
โอ้ยพี่พี่ใจเย็นครับใจเย็น
ไม่มึงเห็นลุงบุญส่งปะ
ไม่ไม่รู้จักครับ พี่ผมนอนได้ยังผมจะตายแล้ว
ข้างบนไม่เมอ ออกข้างบนไม่ได้หรอก
ห่วง
แอบปะอยู่ข้างในหรอมั้งเขียนหาเดี๋ยว spoil เลยครับ
ไปช่วยพี่เคหน่อยช่วยพี่เคหน่อยช่วยพี่เคหน่อย
ต่อให้คุณไม่ spoil ผมก็
พี่เจเคอยู่โรง
รอมันอยู่ดี
ลืมเลยเอาไม่ไหว
ซ่อมรถอยู่นะจากข้างหลัง
เดี๋ยวถอยทับ
เป็นไรพิงเกมเล่าให้ฟังดิ
เอาไม่ไหว
ไม่แน่ครับไม่แน่ใจเหมือนกัน
ออกกำลัง
เจอรถประชาชนส่วนไอ้นี่กันชนกันแล้วแล้วก็โดนตำรวจยิง
ชนรั้วชนรั้วออก
ก็โดนแบบล้อม ล้อมเต็มลำ
พี่โนบอกกระดาษคาสิโน
ไม่อ้างดีกว่าครับกะ
ลงมาเซิร์ฟ
ว้าว
สามสี่มั้ย
พวกมันเหรอ
ไม่รู้อ่ะพี่โนบอกไงเดี๋ยวเขาไปดูกันนะ
งั้นไปดูกันส่วนหนึ่งก็ได้ครับ
เก้าเจ็ด
สวัสดีครับพี่พี่
เคสด้วยไปแกมันลุมกูเยอะอยู่นะ
ขึ้นไม่ได้อะอะไรวะ
สวัสดีครับพี่พี่ เฮ้ยโหพี่พิงค์ชุด
รถบักปะเนี่ยไอ้เหี้ย
ไอ้เดี๋ยวบักแหละ
ไอ้พิกลองขึ้นดิ
มาดีบอกลุงบุญส่งยังไม่ออกจากโรงพยาบาลเลย แต่ยังหาไม่เจอ
ขยับไปหน่อยขยับขยับไปหน่อย เออบัก
เอาไปเก็บก่อน
เออปล่อยมันบังไว้เนี่ย ลงมา ค่อยพาว
พี่หัวแดงชื่ออะไรครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับหนุ่มใครเนี่ย
ผมชื่อลิวนาสครับผม
เออ
ไอ้เหี้ยใคร มึงก็เข้าไปหาดิไอ้มาดิไอ้เหี้ย ถ้ามันไม่อยู่ในนี้แล้วมันก็ไปแล้ว ถ้ามันไม่อยู่มันก็ไปแล้ว มันจะมีที่หนึ่งที่มันเป็นบั๊กอะผมจำได้อยู่ข้างกำแพง กำแพงไหนวะสักกำแพงนี่แหละ
มานอนเตียงนี่นอนเตียงข้างใน
ก็ตีกันหรือว่าเขามาเติมเลือดกันเนี่ย
เขา นัดทำบุญกันมั้ง
เฮ้ยเฮีย
โรงพยาบาลไหนพี่
ไอ้เฮียมันไปแล้วหาไม่เจออย่างเงี้ยมันไปนานแล้วเว้ย เฮียมันจะหายไปไหนได้อะไอสัตว์
ก็มานอนทับกัน
มันไปแล้วไอ้เฮียที่มึงหาไม่เจออ่ะ อ๋อ
นี่ครับลุง
เฮ้ยไอ้เฮียไอสัตว์เอ้ยกูแทงไปแล้วไอ้เฮียประเด็น
สุดยอดเลยครับลูกพี่
เท่าไหร่เดี๋ยวจ่ายให้ หนีเพื่อ
เอ่อ
เป็นเลขแจ้ง
แก๊งเท่าไหร่พี่แสน
หนึ่งแสนครับหนึ่งแสน
เลข
หนึ่งเก้าแปด
ตรงไหนข้างในตรงไหน ไหนอะ
ลุงมือไว
ไหน
อ๋อ
ทีหลังถ่ายรูปไม่ทันนะหมอถ่ายทันเปล่า
ทันครับ
หมอเลขอะไรครับ
โชว์ลงด้วย อย่างนี้หมอไม่ไล่เหรอไม่ได้นะ
หมอเลขอะไรครับ
ผมไม่แล้วครับผมรอประกาศรอบที่สาม
เป็นครึ่งชั่วโมงแล้วครับเนี่ย
ถ้าพวกคุณไม่ออกไปเขาก็ไม่ได้ออกไปสักที
อ้าว
เอา
ผมมาใช้บริการโรงพยาบาลไม่ได้หรอ
ครับ
คือ ถ้าคุณถ้าผมต้องผมต้องออกให้เขาใช่ไหมครับ
เออ
ผมถามเลย
แปลก
ต้องอย่างนั้นนะถ้าคือถ้าพวกลุงไม่ได้ออกเขาก็ไม่ออก
อ้าวมีด้วยเหรอ
อ้าว
ถ้าคุณไม่ประกาศไล่คือต้องต้องรอให้ผมออกเหรอคุณมั่วปะ
ไม่คือผมก็ประกาศทั้งสองฝั่งไง
อ้าวผมเพิ่งเข้ามาตะกี้นี้ผมเดินออกไปข้างนอก
ก็ผมอยู่ข้างนอกนะ
ผมเข้า
คือลุงข้างนอกแล้วก็คือลุงก็อยู่ในบริเวณโรงพยาบาล
ผมไม่ได้อยู่โรงพยาบาลเลยครับผมขับไปนู่นน่ะหลังโรงพยาบาลนู่นน่ะเพิ่งเข้ามา
แต่ก็แก๊งลุงไงที่จอดหน้าโรงพยาบาลอยู่
เอาต้องออกทั้งแก๊งเลยเหรอ
ก็คนที่ไม่ได้ใช้บริการนะครับ
ในเขตโรงพยาบาลมันก็แค่ตรงข้างในเองนะเขาไปจอดกันฝั่งนู้น
ก็ข้างหน้าตรงที่จอด
ตรงนั้นด้วยครับ
ตรงนั้นก็คือบริเวณโรงพยาบาล
และหลังโรงพยาบาลล่ะหลังสุดที่ผมขับรถวนไปถนนตู้ปลาเงี้ยโรงพยาบาลไหมกูได้ดูตรงนั้น
แต่ก็คือแก๊งลุงก็ยังอยู่ไงครับลุง
อ่ะแล้วผมเข้ามาใช้บริการโรงพยาบาลนี้ไง คุณมั่วปะ ผมจะเข้ามานอนเข้ามาซื้อของอะไรนี่คือต้องออกผมต้องออกใช่ไหมจะได้รู้แค่นั้นเอง
ก็คือก็คือลุงใช้บริการโรงพยาบาลเสร็จลุงต้องออกไหมครับลุง
ถ้าคุณเห็นจุดประสงค์เขาป่าว่าเขาแอบอยู่ในโรงพยาบาล
ดีครับเลขอะไรครับ
จุดประสงค์เขาก็คือ เอาโรงพยาบาลเป็น safe zone นะครับ
ผมขายพี่ผมขาย
อะไรครับ
ตอบดิ มีคนถาม
ก็คือผมพยายามไล่ครับลุงอันนี้คือผมก็ไม่เห็นเหมือนกันไง
เขาซื้อไปกินเหมือน
เดี๋ยวเจอกันแค่นั้นอะไอ้เหี้ยมึงเตรียมรับเลยหมอ
เจอปะ
ถ้ามึงจะช่วยโจรอะมึงช่วยให้เต็มที่นะไอ้เหี้ย
เจอปะเจอปะจุก
เออเดี๋ยวเล่นหมอต่อ
เล่นหมอเอเคทำไมวะ
ไอ้เหี้ยกูเดินเข้าไปหาไอ้เหี้ยบอกว่ากูต้องออกด้วยสัตว์ต้นตีนเหี้ยอะไรไม่รู้ตะกะ
เจอไหมนะ
เจอเจออยู่ข้างใน
เจอ
โอเค
ข้างในให้ใครเฝ้าอยู่อ่ะมาดีปะ
เขาแอบยังไงวะเนาะ
อาบน้ำมา
ไอ้เหี้ยตะกะโคตรปัญญาอ่อนเลยกูเข้าไปหามันไอ้เหี้ย คือเอาง่ายๆว่าถ้ากูไม่ออกพวกมันก็ไม่ออกไอ้เหี้ยตะกะแม่งโคตรเหี้ยเลยหมอ
กูล่วงคอไอ้
ไอ้สัตว์โคตรงงเลยเหี้ย
มันก็ไม่ออก
เขาอยู่เขาอยู่ในโรงพยาบาลโคตรนาน
ประมาณแบบว่าถ้ากูไม่ออกเขาก็ไม่ออกตะกะส้นตีน
ก็เหี้ยแล้วไม่ได้ไม่ได้
ตะกะ
เราไม่ได้อยู่ในโรงพยาบาลเลย
ก่อสร้าง
แล้วแล้วมันจะไล่ไหมเนี่ย
มึงเลี้ยวซ้าย
สรุปสรุปยังไงเนี่ย
ลุงส่งอยู่ใช่ไหม
คือหมอก็ไม่ให้ออก
ตึกแดง ออกขวาไปทางไอ้
อะไรครับ
นี่เราจะได้ตัวมาไหม
น่าจะกลับบ้านนะ
เอาง่ายเว้ยมึงต้องออกจากโรงพยาบาลก่อนไอ้ตีถึงเขาจะออกหมอบอกว่าอย่างงี้ไอ้สัตว์
ไปทางบ้านเขาเลย
นี่เราไม่ได้อยู่ในโรงพยาบาลเลยเราอยู่ข้างนอกเราอยู่ฝั่งนู้นด้วย
เขาบอกว่าไม่เขต
มันบอกเขตโรงพยาบาลอะ
ไปมันเป็นเขต
นี่ก็พ้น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 สะพานนี่ไงพ้นสะพานนี่ก็ได้ไม่เป็นไร
อ่ะมึงมึงให้ไม่มึงให้ทุกคนออกมาให้ทุกคนออกมาเขตโรงพยาบาลมา
ได้ได้
แต่
ซ้ายหลังไม่แตก
หลังขวาไม่แตกเหมือนกัน
ไปทางสุสานต้องไปทางสุสาน
ขึ้นมา
ขวาไปไปทางปั๊มพี
ตัดตัดตัดไปแล้วตัดตัด
เรื่องงง
นอกแล้วอันนี้นอกแล้ว
ไอ้เรื่องงงว่ะ
ไหนตรงไหนตรงไหนนอกโรงพยาบาลอีกไหนเดินมาชี้ดิจะได้รู้กลางวงไว้ไหม
ย้อนกลับไปทางสุสาน
ไปเขียนป้ายบอกก็ได้ว่าเขตโรงพยาบาลอยู่ตรงไหนอะไป
เดี๋ยวผมลงรูปเขตโรงพยาบาลให้นะลุง
ไปบอกมา
หนึ่งเคสอยู่ปั๊มเลี่ยงเมืองขวานะหนึ่งเคสอยู่เลี่ยง
เรื่องงง
ไม่ก็คือหมอหมอไม่ก็คือหมอหมอช่วยเหลือเหรอ
มันเกี่ยวอะไรที่อะไรกับหมอ
หมอช่วยเหลือเหรอ
ไม่รู้ก็กูไม่ก็กูเดินออกไปอ่ะกูเดินเข้าไปมันบอกถ้ากูไม่ออกอ่ะมันก็ไม่ออกต้นตีนที่อะไรไม่รู้มันบอกกู
ไอ้ตะกี้มันบอกมันบอกมันบอกว่า
แม่
จำหน้าไว้ไอ้เหี้ย
ลงไปแทงมันลงไปแทงคนในโรงพยาบาลบอกอย่างงี้
กูจ่ายไปแล้ว
นี่ไง อยู่งี้ไง
เหินเบาเหินเบา
อันนี้นอกเขต
ระวังมันออกข้างหลังนะเรามีคนเฝ้ากันบ้างมีคนเฝ้ากันบ้าง
มีคนเฝ้าหน้าประตูป่ะต้องมีคนเฝ้าหน้าประตู
ไอ้กูขอถามไอ้หมอคนเนี้ยที่มันใช่คนที่กูแทงนครบาลแล้วมันชุบชุบนครบาลขึ้นมาแทงกูปะ
ไม่ชัวร์พี่
มีใครจำได้ปะ
จำได้แต่ไม่ไม่ชัวร์
คนไหนคนไหนในเซิร์ฟก็กูต้องดูหน้า
เสียงมันกระตุก
ผมมารีบ๊อบอ่ะ
เนี่ยจริงๆที่เถียงกัน
จริง
ตามหลังอยู่พี่
เฝ้าไว้คนหนึ่งได้ปะ
กูจำได้เพราะวันนั้นกูไปกับมึง
หน้าตู้
จำเสียงมันได้
พวกกูทำมานานพวกกูเฟียอยู่แล้วเป็นธรรมดาฝ่าเฟว่าชิวันในคลายเชื่อมึงแล้วเป็นศพว่าชิ gonna die เชื่อมึงแพ้อยู่แล้วว่าชิ wanna lose มึงทำไรว่าชิ gonna do ส้นตีนพวกกู coming soon แล้วกูควรจะแรงชกกับพ่อมึงปุ้มตุ้มซูเปอร์เกิร์ลกูเต็มละอู้อู้แล้วก็ จี ที ไอ อีกอู้อู้ get it มาได้ real life อู้อู้อู้เลยฮะอู้ feel like the king feel like this this deep around เมือง familiar city.